สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผม พบกับผมครับ บ่าวปืนดำทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผม ครับ บ่าวปืนดำพาพี่พาน้องไปเบิ่งสาวต๋อยเพิ่นสิไปต่อยผักกะเดาครับ ผักกะเดาขมอำลำ กะเดาต้นอยู่กลางท่งนานี่ครับ นาลุงสาวต๋อยเพิ่น กับลมเย็นๆครับ อุ้ย หนาวขนาดพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับ ตะเว็นตกดินล่ะ ยังบ่ทันตกครับ ตะเว็นใกล้จะตกดินล่ะ มีบ่ โอ้ มันสูงหนึ่ง ทั้งปลายพุ้น <laughs> โอ้ย มาสูงเด้อ ผักกะเดากินกับหยังกะแซ่บ ว่าแต่ลวก เออ มีอยู่ กำลังมียอด กำลังป่งดอก
ขมหรือมันหวาน มันเป็นจักเทื่อ
เอาไปซิมเบิ่งว่าซั่น <laughs> บ่าวปืนดำก็ถือกะต่าครับ กะต่าใส่ <laughs> ใส่กะต่า เอาตำหัว <laughs> เกือบตำหัว สาวก็ตำหัว เก็บใส่กะต่าพี่น้อง โอ้ย ผักกะเดา กินกับหยังกะแซ่บว่าแต่ลวก ใส่ของหวานเบิ่งดู ปืนดำนั่งถ่าเก็บเป็นตากล้องนำ สาวต๋อยเป็นผู้ต่อย เป็นผู้สอย ยอดพอดีงามครับ เอ้า ลมพัดบัดนี้ พาไปสาวลมเหรอ <laughs> ลมแฮงขนาดพี่น้อง โอ้ย โอ้ มาเลย ผักกะเดา ขมอำลำ กินกับลาบซี้น ซอยซี้น ก้อยกุ้ง กินกับหยังกะแซ่บ ว่าแต่ลวก เออ พาไปสาวลมมาเลย สาวต๋อย โอ้ย สูงเป็นสูงพี่น้อง อยู่กลางโพ้น โอ้ พี่น้อง แย่งกันต่อยกับสาวต๋อย <laughs> นะครับ บ่าวปืนดำก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ โอ้ ได้หลายเติบแล้วครับ ครึ่งตาแล้วครับ ผักกะเดา กะเดาหวาน บ่าวปืนดำก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวปืนดำนะครับเนาะ บ่าวปืนดำกับสาวต๋อยก็ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ